สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา พาไปจีบสาวอีกแล้ว จีบสาวลาว มาซ่อม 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 มาซ่อมสาวลาว <laughs> โทรศัพท์พี่เหรอ แป๊บนึงดูให้ก่อน รอบต่อไปกันโดยนะฮอนะฮอ สาวลาวก็แน่นอนบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง ไปอะไรล่ะ นี่ 16เหรอ16เป็น19ไหม แค่นี้แหละ ไปแค่นี้พอไหม <laughs> 32 36อยู่บนนี้แล้วฮะ ให้ทุกคนวินเอานะ แก้วจอ39ไปเลยนะ อ่ะ51ไปก็ได้ 54 51 54 58ทุกคน หนูอยากเอานี้ให้ใส่ให้ทุกคนจังเลยอะ ถ้าใครมีทุนนะ2ใส่ตรงนี้นะ58 10 14 17นะคะ65วินเอาเด้อแก้วไม่เจาะนะ ได้5อยู่แล้วนะแค่นี้ เยอะแล้ว14 19ทุกคน เบิ้ลเบิ้ล เห็นเขาชอบเบิ้ลจังเลยเบิ้ลไหมเบิ้ลไหม ชุด นั้นไม่เคยมาหรอกแต่ชอบ โอ้ยเย็นเย็นมานะ คือยุงก็เยอะนะ เด่น19ค่ะ โอ้ พรุ่งนี้วันพระด้วยนะทุกคน ว้าย พรุ่งนี้วันพระด้วย ว้ายน่ากลัวนะ วันพระน่ากลัวนะวันพระ วันพระน่ากลัวนะวันพระอะ น่ากลัวอะไรไม่รู้ กลัว0กับ9เชิญกลับบ้านได้เลยเชิญกลับบ้านได้เลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกลับบ้านได้ค่ะ ไปเลยเดี๋ยวเมียบ่นเลยไปเลย <laughs> เอาทุกคนจังไดล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อคนเด้อ อ้าว ที่จริงเราอยาก แต่ว่ามันยังไม่แน่ใจอะกับอันนั้นนะทุกคน 235เหรอ 235เหรอทุกคนมันเยอะไปไหม นี่ก็4หางแล้วเนาะ16อยู่8แล้วอะถ้าเติม อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ ได้อะไรนะ253 235ดีไหม235 253 <laughs> มันเยอะอ่ะ เยอะไหม นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนดูพรุ่งนี้ก่อนนะคะดูพรุ่งนี้ก่อนว่าไปทางไหนนะทุกคนอันนี้ไปเท่านี้ นี่นะสำหรับสาวลาวของเฮาเนาะ มันถ้าวินตรงนี้นะแล้วแต่จะจับตรงนี้มันก็จะเยอะเกินไปนะ อันนี้มันมีที่มาที่ไปนะทุกคนมันมีที่มาที่ไปนะ มันมีที่มาที่ไปนะคะสำหรับอันนี้นะ นี่ นะฮะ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  รอบที่แล้วได้อะไรนะลืมละสาวลาวของเราเนาะ สาวลาว126 มารอบนี้จะอะไร นี่ประมาณนี้ อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้คือเน้นนะทุกคนนี่คือเน้นนะคะ10ติดไว้หน่อย52 12ไหม กลัวมากเลยนะ12เป็นไอ12เป็น72เนี่ยกลัว เอาละมาก็มาทุกคนไม่มาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะทุกคนนะ อ่ะประมาณนี้นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอให้โชคดีนะคะทุกคน